สีขาวทำเบี้ยคู่ริมนะครับ ฝั่งสีแดงมีช่องเดินโคนขึ้นมา สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าสีแดงถอยกลับ สีขาวจึงหงาย ฝั่งสีแดงนะครับ เดินโคน สีขาวขยับเรือผูกเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเดินเรือครับ สีขาวเดินเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุนขึ้นมา สีขาวเหมือนจะซ้อนเรือครับ แต่ว่าไม่ซ้อนนะครับ สีแดงก็ขยับเรือ สีขาวถอยเบี้ยหงายกลับ ฝั่งสีแดงเดินม้าขึ้นมา สีขาวใช้เบี้ยหงายผูกกับเบี้ยคว่ำ ฝั่งสีแดงดันโคนคู่ สีขาวครับโดนม้าขึ้นไป สีแดงกิน สีขาวใช้โคนกินกลับ ฝั่งสีแดงถามต่อเรือ สีขาวเอาเบี้ยบัง ฝั่งสีแดงเอาขุนขึ้น สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเม็ด สีขาวจึงเดินขุน ฝั่งสีแดงครับ ขยับเรือ สีขาวเดินเรือ ฝั่งสีแดงทำเรือคู่ สีขาวเอาม้ากินโคนครับ ฝั่งสีแดงกินรุกไปก่อน สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือกินโคน สีขาวเดินเบี้ยหลบ ฝั่งสีแดงขยับเรือหนึ่งช่อง สีขาวหลบขุน ฝั่งสีแดงเอาขุนขึ้นมา สีขาวเอาม้าไล่เรือ สีแดงใช้เรือผูกม้า สีแดงครับเอาม้าเข้ามาอีกตัว สีขาวนะครับจึงขยับเรือ สีแดงกิน สีขาวใช้เรือ สีแดงเอาม้าแลก สีแดงบังครับ สีขาวจึงเอาเรือหนีไป สีแดงจึงเดินเบี้ยริม สีขาวเอาโคนไล่เรือ เรือสีแดงจึงกดขุน สีขาวผูกเบี้ย สีแดงเดินเบี้ยอีกตัว สีขาวใช้โคนไล่เรือ สีแดงกดโคน สีขาวขยับขุนนะครับ ฝั่งสีแดงหงาย สีขาวกินเบี้ยแดง ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงายครับ สีขาวตัดสินใจครับผม กินเบี้ยหงายนะครับ ฝั่งสีแดงหงายเข้ามา สีขาวเอาเรือจับเบี้ย ฝั่งสีแดงชิงตีรุก สีขาวต้องจับขุน สีแดงจึงตีรุกซ้ำ สีขาวขยับกลับ สีแดงรุกซ้ำ สีขาวเข้าที่เดิม ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายเข้ามา สีขาวตีรุก สีแดงไล่เรือ สีขาวขยับเรือหลบจับม้า ฝั่งสีแดงยืดเรือ สีขาวขยับ สีแดงตีรุก สีขาวขยับ สีแดงยืดเรือ สีขาวขยับครับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ยหงาย สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวขยับนะครับ ฝั่งสีแดงเอาเรือเข้ามากันไว้ สีขาวใช้ขุนไล่ สีแดงฝากไว้กับเบี้ยหงาย สีขาวตีรุก สีแดงชิดเรือ สีขาวยืดออก ฝั่งสีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวขยับขุนหลบ ฝั่งสีแดงบีบขุนเข้ามา สีขาวจึงถามต่อเรือทิ้งครับ ฝั่งสีแดงจึงตีรุก สีขาวหลบขึ้น ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายมา สีขาวขยับ ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยหงายขังขุนไว้ สีขาวครับ กินม้า ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวเอาเรือลงมาบัง ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวตีรุก สีแดงกินเรือ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเข้าไปกัน สีขาวจึงเดินเบี้ย สีแดงรุก สีขาวหลบ ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวเดินเบี้ยนะครับ ฝั่งสีแดงจึงปิดเกม ลุกจน สีขาวเริ่มบุกด้วยการทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเดินเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยคู่กลางกระดาน สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงเสริมโคนขึ้นมารับ สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้ามา ฝั่งสีแดงครับ กินออกไป สีขาวใช้เรือกิน ฝั่งสีแดงจึงทิ่มเบี้ย สีขาวนะครับ เอาเรือมาผูกโคนไว้ ฝั่งสีแดงครับผม กิน สีขาวใช้โคนกินครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวถอยเรือกลับ ฝั่งสีแดง ขยับเรือ สีขาวยกเรือกันไว้ ฝั่งสีแดงจึงขึ้นมาจับโคน สีขาวใช้โคนครับ ค่อมเลย ฝั่งสีแดงจึงเอาโคนแลก สีขาวใช้เรือกิน ฝั่งสีแดงจึงไปกดจับม้า สีขาวถอยเรือกลับ ฝั่งสีแดงเอาเรือมาเพิ่ม สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้นไป สีขาวซ้อนเรือครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าสีขาวขยับหลบ ม้าสีแดงไล่เรือ เรือขาวจึงตีลุก ขุนแดงขยับหลบ สีขาวขยับจับเบี้ย ฝั่งสีแดงผูกเบี้ยไว้ สีขาวเอาเรือลงมา ฝั่งสีแดงครับ ขยับม้า สีขาวเดินเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้ม้ากิน ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวเสริมม้าลงมาหนึ่งตัว ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวเดินม้านะครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน และสีขาวปิดเกม ลุกจน